โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ค่าเซฟบอก นี่ก็บอกว่า
คุณคงไม่เคยเจอกับใครหรอกใครที่คล้ายฉันเพราะฉันนั้นไม่เหมือนใคร That's what we talking about คืนคงต้องเท่าไรกับผู้คนเย็นชาแต่ว่าฉันนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้น
แรป มา
One two three คุณแค่เศร้ามองเพราะเขานั้นเปลี่ยนไปแต่ฉันนั้นห่วงใยมองมาตรงนี้แล้วเปลี่ยนใจถึงลูกจะดูโจรแต่คุณจะปลอดภัย You never be alone เพราะว่าฉันอยู่ปลอบใจ
ไม่แตกต่างอะไรเหมือนเดิมครับผม บิตคอยทุกตอน
มีแค่เราสองไม่ฉันไปก่อใคร
ไอ้เหี้ย
รอรอดูก่อนเลยเอออย่าเพิ่งตอนนี้อย่าเพิ่งรับอะไรเว้ย
เพราะสิ่งที่ฉันต้องการมีเพียงแค่คุณก็พอไง
ใกล้ตายแล้วความฝันเราอีกนิดนึง
เพื่อกล่องไว้
จะจะบอกว่า
ใกล้ตายแล้ว
you
ใหม่แม่งไป
ใกล้ตายแล้ว
know you mine
กล่องก่อนโอ้โหทอง
นี่เรียบร้อยเก็บเลยหลุย
it's only that The time to all have แต่ฉันคงดีแต่
เหรียญเก็บมึงเก็บไม่เก็บว่าเหรียญอะ
เก็บไปเลยเอ้ยรหัสกูต้องเก็บเหรียญ
หน้าตาไม่ค่อยจะดีแต่รวมรวมแล้วมีเสน่ห์มากจะรักใครสักคนหรือบอกว่า hey อย่าเชื่อฉันได้เลยคุณบอกว่าโอเค You can trust me เพราะฉันไม่โมเมทำให้คุณสนุกทำให้รู้สึกไม่เบื่อหน่ายในช่วงโปรโมชั่นจะหาเป็น fun all the time ไม่มี
ตายเลย กระโดดยิงกระโดดยิง ไว้หลุยกระโดดยิงไว้
introduction มีฉันแค่คุณ and your smile จะมีเพียงแค่คำมันว่าฉันรักคุณจนวันตา
เฮ้ยมันเกิดแล้วหลุย ไปแล้วหลุย ไปยิงก่อนหลุย
ย
เออกูตั้งโลยิงไว้
วิ่งมันวิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่
เออมาไล่มึงเออเออถอยเออถอยเออถอยมาเออมาไล่มึง
จะได้
ตายจะตายไม่บิตคอย ยิงมันได้หลุยยิงมันยิงมัน
สมแบบแบบฉันก็รักจริงจังนั้นมีไม่มากแค่รักเพียวๆก็จะคงเฟี้ยวแถมไม่มีตังคงเป็นไป
อาจจะโดนจับไง
เอาเองคอตามอ่ะ
ได้ยากแต่แลไซโนอยู่ฟ้าหาดัน
ใครไอ้นุกอะ
เออ
เลยโนที่ลืมใจอะไรเราจะเซ
แต่จะเฮี้ยอะไรวะที่ไม่พี่เล่นกับแม่งอะ
ไฮเอสโก
โอ้
พี่ยิงแม่งไม่ตาย
มีคนจะว่าฉันไม่ก็ว่าแค่
โห
ฮะ
โหกูไม่อยากย้อนเลยโห
เรื่องเจ๊เพราะโคมค่ะมันโคมลอยใส่แต่จะ
ย้อนมาย้อนมาย้อนมา
มามามา
เละเทะ Hey boy คำพูดฉันมีค่ามันก็เพียงแค่ Just live enjoy เชื่อฉันไม่ใช่เรื่อง fake อืม ฉัน มันไม่ใช่แค่เรื่อง fake คุณคงไม่เคยเจอกับใครใครที่คล้ายฉันเพราะฉันนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้น
พันเก้าไม่ไม่ขายเหรอพันเก้า
พันเก้าไม่มีคนขาย แต่สมาพอหาได้อยู่แต่คาเนกิยังไม่ได้หรอก
นี่ไงหลุยสัตว์บิตคอยตามหลอดกูจริงด้วยไอ้เหี้ยได้สองเหรียญเลยไอ้เหี้ยเอ
โอ้ยเมื่อกี้มึงมืดไปน่ะ ไอ้ยมึงไม่มืดมึงไม่มืดเลยเหรอ ฮะ โหล ไอ้เฮียนี่ไม่ตอบเลย ไอ้ยมึงมืดไปว่าเมื่อกี้
สรุปเพื่อนเสียของ
โอ้ เวียดนามลูกกะหรี่เวียดนามฟ้าพ่อมึงไงสัตว์
ได้ตายเลยเจอ
สรุปเพื่อนเสียของไอ้หลุยได้ของ
โอ้โหกา
อ่ะกูได้เคทีมา
ดีก้อนทองกับบิตคอยล้วนเลย
ไม่มีคนยิงแล้วช่างมันเอาไว้ทิ้งไว้แค่นี้พอแล้ว
ฮึบนี่พอดีเลยก้อนทอง
อ่ะ หนึ่งพัน จี ซี พอดีละ
พอดีเลยโน้ตหนึ่งพัน จี ซี
ไอ้หลุย
พอดีเลยค่าวาร์ปมาหนึ่งพัน จี ซี
บอสเซิร์ฟหนึ่งหางอะไอเซิร์ฟสปินอะ
อ๋อหนึ่งครับ
ผมไปนอนแล้วพี่พี่ชายทุกคนครับฝันดีครับ
ตัวหนึ่งหาง
ก็ดาว
อุ้ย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 
User disconnected from your channel.
อุ้ย
หรือว่าแล้วมันมันได้ละลองเดาดิว่ามันได้ละ
บิตคอย
<laughs> กูดู
มันตายแล้วยิงตายแล้วเหรอ
ยังยังยังดูมันยิงอยู่ สองคนเลยนะเว้ยต้องต้องเร็วดิ ดูมันยิงอยู่สองคนเนี่ย
และทุกคำที่ฉันอยากฟังต่อจากนี้ ให้ทั้งหมดตรงมาจากใจเธอได้ไหม ให้มันคือความจริงจากหัวใจจริงๆและไม่ขอเหตุผลทั้งนั้น
ได้อะไรวะ ไม่ตายแล้ว ผมได้บัตรเทปทูกับเหรียญทองมา
คำว่ารักของฉันถึงจะไม่รับมันไปอย่างน้อยฉัน
เดี๋ยวไปไม่ทันเหรอ
อืมทันเลย
ไม่ทันแล้วโน้ต
ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร
โอ้ยคมจังอะ
เอ้ากูรู้ตายหมด
เอา
กูรู้ตายหมด
มันดิดเหรอ
เออวันนี้รถระวังแล้วโน้ต
ได้ของฟรีไม่ต้องยิงด้วย
ไม่ดีด้วยรอนานแล้ว
ได้ได้ยากใหม่เหรอ
ใช่ไม่ยากไหม
ครบเลยเหรอ
ครบครบ
ก็เดี๋ยวต้องล่ามึงแน่เลย
ได้บัตรดูจิ้ว
เหี้ยแต่กูวาร์ปไม่ได้ไอ้เหี้ย
ประตูฟรีๆ
รางวัลแล้วเนาะ
ทำไมอ่ะ
บอสไม่เกลื่อนกูเลย
ได้คลิปแบบชิว
มันจะตกมึงไงวะบอสมันอยู่นอกเมืองไอเวนบอสไม่ไล่ได้ที่ไหนอ่ะ
ๆมีแล้วจ้า ได้ก้อนทองนี่ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
บอสมันมีสุดแมปไอเวนไม่ไล่มึงไม่ได้หรอก
นี่ชิว